มีบางท่านคัดค้านนะครับว่าบิดามารดาไม่ได้เป็นพระอรหันต์ของลูก พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ไม่ได้ เพราะพระอรหันต์ท่านสิ้นกิเลสแล้ว แต่ว่าพ่อแม่ยังมีกิเลสอยู่ และที่สำคัญพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสว่าบิดามารดาเป็นพระอรหันต์ของลูก ประเด็นนี้ต้องกราบเรียนทำความเข้าใจดังนี้นะครับ แม้พระพุทธองค์จะไม่ได้ตรัสโดยตรง ว่าพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ แต่ว่าก็ตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎกนะครับว่าพรหมาติมาตาปิตโร ปุพพาจริยาติวุจเร อาหุเนยยาจะปุตตานังปะชายะอนุกัมปกา พ่อแม่นั้นเป็นพระพรหมของลูก ยกพ่อยกแม่เราเนี่ย เป็นพระพรหมเลย ประการที่สองเป็นบุรพาจารย์ของลูกคือครูคนแรกของลูก ประการที่สามเป็นอาหุเนยบุคคล ก็คือบุคคลผู้ควรได้รับของคำนับ ได้รับความเคารพนอบนบบูชาควรแก่การทักษิณาและการบูชาเป็นพิเศษของลูกนะครับ เน้นคำว่าของลูก ไม่ใช่ของใคร อาหุเนยบุคคลนั้น เป็นบุคคลพิเศษ จึงสมควรได้รับการบูชาเป็นพิเศษจากลูก ตรัสเอาไว้ว่าพระอรหันต์นั้นมี ความหมายในยะห้าประการ หนึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสก็คือห่างไกลไม่อยู่ในกระแสกิเลสที่จะทำให้มัวหมองได้เลย ประการที่สองกำจัดข้าศึกคือกิเลสหมดสิ้นแล้ว ประการที่สามเป็นผู้หักคือรื้อทำลายกรรมแห่งสังสารจักรเสร็จแล้ว ประการที่สี่เป็นผู้ควรแก่การบูชาพิเศษของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ประการสุดท้ายไม่มีที่ลับในการทำบาปคือไม่มีความชั่วความเสียหายที่จะต้องปิดบัง ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นคุณสมบัติของพระอรหันต์ สำหรับพ่อแม่ของเรา ที่กล่าวว่าเป็นพระอรหันต์ก็คือเป็นดุจพระอรหันต์นะครับ เหมือนพระอรหันต์ เป็นพระพรหม เป็นครูคนแรกของลูกเป็นอาหุนยบุคคล และเป็นดุจพระอรหันต์ เพราะอะไรครับ เพราะกิเลส บางอย่าง พ่อแม่มีคุณสมบัติเทียบเท่ากับพระอรหันต์พระอรหันต์ท่านไม่มีตัณหา ราคะไม่มีแล้ว พ่อแม่ของเรามีคุณธรรมดุจพระอรหันต์เช่นเดียวกันกามตัณหาราคะท่านไม่มีกับลูกนะครับ จะมีลูกสวยมีลูกหล่อปานใดบิดรมารดาเราไม่เคยเกิดราคะรักใคร่ ในกามในกำหนัดในความยินดีทางเพศอะไรกับลูก อย่างนี้ว่าเป็นคุณธรรมของพระอรหันต์นะครับ อุปาทานยึดมั่นถือมั่น พ่อแม่ก็ยึดมั่นถือมั่นว่าเราเนี่ยเป็นลูกท่าน ท่านให้กำเนิดเกิดเรามาเกิดลูกมา ไม่เคยคิดเป็นอื่นเลยนะครับ ท่านเปรียบ เหมือนคำว่าเปรียบกันครับ เปรียบเป็นดิน เปรียบเป็นน้ำ เปรียบเป็นลม เปรียบเป็นไฟ หากเป็นดินพ่อแม่ก็คือดินถิ่นงามล้ำ หากเป็นน้ำ พ่อแม่ก็คือน้ำจริงที่ยิ่งใหญ่ เปรียบเป็นลมพ่อแม่ก็เหมือนลมพัดร่มเย็นเป็นร่มใจ เปรียบเป็นไฟก็คือไฟฝันส่องปัญญา เปรียบเป็นฟ้าก็คือฟ้างามความสว่าง เปรียบเป็นทางก็คือทางบุญหนุนรักษา เปรียบเป็นพระก็คือพระในบ้านการบูชา เปรียบเป็นเทวดา ก็คือเทวดาที่เลิศล้ำองค์สำคัญ อันนี้เปรียบกัน ด้วยคุณธรรมดังกล่าวนี้ครับ จึงกล่าวได้ว่าบิดามารดาของเรานั้น เป็นดุจพระอรหันต์ของเรา สมควรที่จะได้รับความความเคารพนอบนบกราบไหว้บูชาเป็นพิเศษจากลูกนะครับ ไม่ใช่จากใคร จากลูกเท่านั้น ดังนั้นท่านจึงกล่าวว่า พ่อแม่เป็นพรหมสี่พักตรารักษาลูก ท่านสอนสิ่งผิดถูกเป็นครูใหญ่ เป็นพระอรหันต์ทองคำผ่องอำไพ เป็นผู้ให้ยิ่งกว่าให้ในบัดดล หน้าพ่อแม่ผุดผ่องดุจท้องฟ้า น้ำวาจาโปรยปรายดุจสายฝน น้ำใจท้นล้นหลั่งดังสายชน ดวงกมลแม่พ่อพระธรณี พ่อนั้นเป็นพระเดชปกเกศเกล้า แม่นั้นเล่าพระคุณอุ่นเกสี พระคุณแม่พระคงคามหานาที พระคุณพ่อพระสุรีส่องโลกา เป็นการเปรียบเทียบทั้งหมดทั้งสิ้น ดังนั้นคุณธรรมของพ่อของแม่นั้นเลิศล้ำดุจคุณธรรมของพระอรหันต์แม้จะเป็นบางประการ ก็สมควรที่จะได้รับการกราบไหว้บูชายกย่องว่าท่านคือพระอรหันต์ของพวกเรา เราเคารพนอบนบบูชาพระอรหันต์ฉันใด ที่ท่านสิ้นกิเลสแล้วนะครับ ลูกก็ควรจะกราบไหว้บูชาเคารพนอบนบบิดรมารดาฉันนั้นเหมือนกัน เราไม่ก้าวล่วง ไม่ประทุษร้ายพระอรหันต์ฉันใด เราก็ต้องไม่ก้าวล่วงไม่ประทุษร้ายบิดรมารดาฉันนั้น ก็จะเป็นมหามงคลกับลูกด้วยประการทั้งปวง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ ลูกกราบพ่อกราบแม่ดุจกราบพระอรหันต์ไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดทุกข์เกิดโทษกับลูกนะครับ กับเกิดกุศลกุศลธรรม กับเกิดกุศลกรรม ก็คือกตัญญูบูชา ดังที่ท่านกล่าวไว้นะครับว่ากตัญญูรู้พระคุณเป็นบุญใหญ่ บุญอื่นใดมีอยู่เท่าภูผา ไม่อาจเทียบความกตัญญูที่รู้มา บุญบูชาพระคุณอบอุ่นใจ เพราะฉะนั้นลูกๆเวลาทำบุญมีคุณค่า จงกตัญญูตาปรากฏงามสดใส ลูกทุกคนสามัคคีเลิศล้ำบุญนำภัย น้อมกราบน้อมไหว้น้อมบูชิตนิจนิรันดร์ ลูกทุกคนก็จะสุขสันต์ตราบฟ้าตราบดินครับ